สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสอง วันนี้ Fear and Greed Index ดีดตัวขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสี่ เฉยเลยนะครับ ทั้งที่เมื่อวานนี้อยู่แค่ ยี่สิบห้า เองนั้นเพื่อน รู้สึกว่าข่าวเกี่ยวกับบริษัท MicroStrategy ในเรื่องของการเทขายหุ้น และมาซื้อ Bitcoin ในอนาคตเนี่ยมันเริ่มมีการพองตัวนะครับ บนโลกโซเชียลวงการคริปโตเนี่ยเริ่มมีการพูดถึงกันเยอะว่าจะมีเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาดัน Bitcoin นั้นเพื่อนคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ข่าวแรกมาพูดถึงกาแฟแบรนด์ดังนะครับ ที่ราคาก็ไม่เบานะครับ แพงกว่าพวกน้ำมันดีเซลพรีเมียมอีกนั่นเพื่อนแน่นอนนะครับ พูดถึงกาแฟ Starbucks นะครับ ล่าสุดนะครับ บริษัท Starbucks เปิดตัว Odyssey Program ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าและสมาชิก Starbucks Rewards รวมถึงพนักงานในแบรนด์ของ Starbucks ในการสะสมหรือซื้อแต้มรางวัลสะสม ซึ่งจะออกมาในรูปแบบของ Non-Fungible Tokens หรือ เอ็น เอฟ ที ที่ถูกสร้างบนเชนของ Polygon MATIC เพื่อนๆ ลูกค้าและพนักงานนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ของ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้เนี่ยในการปลดล็อกของสมนาคุณ ปลดล็อกสิทธิพิเศษ รวมถึงประสบการณ์ใหม่ๆ บนโลก เว็บ ทรี ที่ทางบริษัทจะจัดแคมเปญขึ้นตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเข้าไปอ่านมีคนบอกว่าในอนาคตเนี่ยคนที่มี เอ็น เอฟ ที ของ Starbucks เราเข้าไปเหมือนกับว่าเล่นเกมบนโลก Metaverse อาจจะเข้าไปตอบคำถามบนโลก Metaverse ว่า กาแฟตัวนี้มีส่วนผสมอะไร Starbucks สาขาแรกเปิดที่ไหนอะไรประมาณนี้เพื่อนๆเข้าไปเหมือนกับเล่นเกมตอบคำถาม แล้วก็อาจจะได้แต้มได้ เอ็น เอฟ ที แล้วก็เข้าไปร่วมประสบการณ์ใหม่ๆบนโลก เว็บ ทรี นะครับ แล้วเพื่อนๆนึกภาพดูว่าคนที่ซดลาเต้ซดคาปูปีง สามร้อย ห้าร้อย แก้วเนี่ย เขาสามารถสะสม เอ็น เอฟ ที ได้ปริมาณมหาศาล แล้วสามารถเอามาโพสต์บนโซเชียลมีเดียก็ได้ เอามาแลกอาจจะในอนาคตมีแลกเป็นกาแฟแลกเป็นเค้กเป็นถ้วยของ Starbucks อะไรต่อมีอะไรนั้นเพื่อน มีคนพูดถึงว่าในอนาคตเนี่ยความที่ เอ่อ เอ็น เอฟ ที นี้มันถูกสร้างบนเชนของ Polygon MATIC เนี่ยมันอาจจะเอา เอ็น เอฟ ที ไป swap กับเชนอื่นก็ได้ หรือเอา เอ็น เอฟ ที หายากนะครับ อาจจะมีรุ่น Limited Edition เนี่ย ที่เราอาจจะเอาไปขายในราคาเอาไปเก็งกำไรก็ได้นั้นเพื่อน ผมมองว่านี่คือดินปืนสำคัญที่จะผลักดันให้วงการ เอ็น เอฟ ที กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ เอ็น เอฟ ที Marketplace เนี่ยตบยุงมาเรียกว่าทั้งไตรมาสเลยนั้นเพื่อน และนี่คือ Use case ที่เราจับต้องได้จริงเพื่อนๆ เป็น use case ที่ นึกภาพว่าเพื่อนเราที่แบบ ไม่ชอบวงการคริปโตไม่ไม่สนใจในเรื่อง เอ็น เอฟ ที แต่ดื่มกาแฟ Starbucks เนี่ยเขาก็กลายเป็นนักสะสม เอ็น เอฟ ที โดยปริยายทั้งๆที่ไม่รู้ตัวนะฮะ และ Starbucks เนี่ย gift card ของเขานะครับ บัตรเติมเงินของเขาเนี่ย มีคนซื้อ ตอนนี้ปีหนึ่งเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นเพื่อน และแอปของ Starbucks ก็มีคนใช้ทุกวันนะฮะ คือโดยรวมเนี่ยผมมองว่าตรงนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้แบรนด์อื่นบริษัทอื่นเข้ามาทำตาม และ use case ที่ใช้ได้ในชีวิตจริงของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันกำลังจะพังอาจขึ้นเพื่อนๆ ทั้งนี้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ มันเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถเข้าไปลงทะเบียน waiting list ได้แล้วนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดมีแคมเปญอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนึกภาพนะฮะ พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนเนี่ยผมเชื่อว่าเข้าไปดื่มกาแฟกันดีดเป็นจิงโจ้แน่นอนนั้นเพื่อนคำถามที่ตัวผมและสาวกของ Cardano สงสัยก็คือทำไมเขาไม่เลือก chain ของ Cardano เพื่อนๆ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ ทั้งสำหรับวงการ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ Polygon MATIC ของเรานะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่ผมมองว่า มันจะทำให้ bull run ครั้งต่อไปเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ข่าวนี้พูดถึง Fidelity Investment นะครับ ล่าสุดมีการพูดถึง Fidelity Investment ว่าในอนาคตเนี่ยลูกค้าของ Fidelity ที่มีบัญชี brokerage account ซึ่งเขามีกว่า สามสิบสี่ ล้านคน สามารถเทรด Bitcoin ได้ตรงจากแพลตฟอร์มของ Fidelity นะครับ สั้นๆประมาณนี้นั่นเพื่อน ซึ่งถ้าใครจำได้ในช่องนี้เนี่ยผมอ่านข่าวเกี่ยวกับ Fidelity เป็นประจำนะครับ ในเรื่องของที่ว่าเขารับสมัครพนักงานเพิ่มที่มีความรู้ในเรื่องของ Cryptocurrency และลูกค้าของ Fidelity ก็สามารถลงทุนกับ Bitcoin กับ Ethereum ได้นะฮะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาจะต้องไปลงทุนผ่านบริษัทที่เป็นเป็นบริษัทลูกเป็นเหมือนกับ spin-off ของ Fidelity นะครับ ที่ชื่อว่า Fidelity Digital Assets นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพว่าถ้าลูกค้า สามสิบสี่ ล้านคนของ Fidelity ที่มี brokerage account เนี่ยสามารถซื้อ Bitcoin ได้ตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านบริษัทลูก เม็ดเงินมหาศาลจะต้องเข้ามาในวงการ Cryptocurrency เม็ดเงินมหาศาลจะต้องเข้ามาดัน Bitcoin อย่างแน่นอนนะฮะ แล้วลูกค้าของ Fidelity นะฮะ ผมมองว่าเขาไม่เหมือนกับ พวกเราชาวบ้านตาดำๆนั้นเพื่อนซื้อทีดอสสองดอชพวกนี้นี่เงินเศรษฐี เงินเก่าเงิน เกษียณคือเม็ดเงินมหาศาลนะครับ ทั้งนี้มันก็เป็นข่าวที่ยังไม่ได้มีวันและเวลาออกมาเป๊ะนั้นเพื่อน แต่เชื่อว่าออกมาแน่และบริษัทอื่นต้องทำตามนะครับ และที่ที่ฮาไปกว่านี้นะครับ ข่าวนี้มีการ confirm จากบุคคลสำคัญในแวดวงคริปโตนั้นเพื่อน คุณไมค์โนเวอร์แกรตนะครับ ซี อี โอ ของ Galaxy Investment แกบอกว่าแกไปงาน Leadership Networking ที่นิวยอร์กนะครับ เป็นงาน Conference ที่นิวยอร์ก และแกได้ยินว่า Fidelity เนี่ยกำลังจะเปิดฟีเจอร์นี้ในอนาคต เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีนั้นเพื่อน นี่ถือว่าเป็นอะไรที่คือเข้าใจว่าข่าวนี้มันอาจจะไม่ทำให้วงการคริปโตหรือ กระดานเทรดเราเขียวขจีนั้นเพื่อน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ bull market ครั้งต่อไปน่าสนใจนะครับ เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสั้นๆนะครับ โพสต์นี้มีคนแชร์กันเยอะมากบนโลกโซเชียลวงการคริปโตของเรา เขาบอกว่าทำเนียบขาวเนี่ยต้องการที่จะแบนเหรียญที่เป็น proof of work เพราะมันไปกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่งผลให้เกิด climate change global warming โลกร้อนต่างๆ นานานะครับ แต่ในขณะเดียวกันรถ Humvee รถ Hummer ที่ใช้ในการซ้อมรบในใช้ในการออกรบเนี่ย กินน้ำมันกว่า สี่ถึงแปด ไมล์ต่อแกลลอน เพิ่มสารคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นอวกาศจำนวนมหาศาล ไม่เห็นทำเนียบขาวกังวลตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นโพสต์ที่มีคนเอามาเปรียบเทียบกันเยอะนั้นเพื่อน สี่ถึงแปด ไมล์ต่อแกลลอนนี่ใช้พลังงานมหาศาลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ ตีสักห้าไมล์เนี่ยต่อแกลลอนนี่ก็ประมาณ ประมาณ สอง กิโลลิตรนั้นเพื่อน รถฮัมเมอร์เนี่ยใช้น้ำมันเยอะนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าคิดแล้วก็มีคนเอามาเหมือนกับว่ายกตัวอย่างกันนะว่า เอ๊ะทำไมเป็นห่วงในเรื่องของโลกร้อน แต่มันมีองค์ประกอบเยอะเลยที่ใช้พลังงานแล้วก็มีผลร้ายต่อโลกใบนี้อีกมหาศาลเลย แต่มาเจาะในเรื่องของคริปโตอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้เพื่อน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ ลอง ฝาก